สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาตัวรอดในที่เราสร้างนะคะหนึ่งวันนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำอยู่เนาะเนี่ยเรากำลังจะปักอะไรอยู่เนี่ย เรากำลังจะทำเดี๋ยวทุกคนเราให้ทุกคนไปอยู่ในกับน้องเราก่อน เอาน้อง
Why don't you introduce yourself to the class?
My name is Malfide Onkelufie. ไอ้เมษา
มาลี เอาใครขึ้นรถมาหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีหรอกตัวเอง
จะไม่มีได้ยังไง ก็บอกรถมันไม่ได้อยู่ที่เดิมอ่ะ
ไปเอาอะไรมา ไม่จะไปเอาอะไร
อ๋อ เขาไปส่งเพื่อนมาเพื่อนคนนั้นไง ที่คบมาตั้งแต่อนุบาลน่ะ
ให้มันจริงนะ อย่าให้จับ
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คน
เอาใครขึ้น
แกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนจะไม่ต้องเหยียบซ้ำแน่นอนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงต้องแกล้ง
ทุกคน
ต้องแกล้ง
เราจะตั้งกล้อง นี่คือที่ตั้งกล้อง เอาผ้าพี่เปียกๆไปไหน ที่มันด้านเปียกอะ อ้าวแห้งแล้ว อ๋ออยู่นี่ เราจะเหยียดขา โอ้ยเหยียดขาไม่ได้ ตอนนี้ร้อนมากอะทุกคน เอากล้องจะหลุดอีก เอาน้ำใส่ผ้าเลย น้ำกินก็ต้อง มีประโยชน์หน่อยสิ อ้า เกือบละ เดี๋ยวเราขอปิดน้ำก่อน นี่พรแสงหน่อยสิ ข้อตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม สองทุ่มจะสามทุ่มละ นี่คือแสงของ ไฟของอันนั้นนะ เราติดไว้หลังบ้าน พอมีขโมย มันจะขึ้นเสียงสัญญาณให้ทุกคนได้ยินเลย ว่ามีขโมยขึ้นบ้านทุกคนอ่ะ อันนี้เราติดไว้นะคือแบบ แสงมันอันนี้มากแสงแจ้งมากทุกคน
เสียเปรียบกันเนี่ย
เราจะบอกอะไร
ร้อน พี่จะไปร้อนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้ จะเอาตรงไหน ตรงนี้ไหม
ไหนก่อน
หน้าเนี่ย
เออ
นะเอาผ้ามา
มันนี่เตรียมเบ็ดนี่เอาตัว
หน้า
บ่เดี๋ยวมันเอาเท่านั้นเลย
มีหาโลได้ถึงว่า
เออ
มันจะเจอแข้ง
แต่ว่ามันก็บ่หลายหรอกวะ
มันแข้งถังเดียวหลายมือเดียว
มันดับแล้วเนาะ
ว่าดับมันแข้งเอาลำคาญเอาผิด มันลำคาญ เติมหมดย่างที่กูเติม
อ่ะ
ที่ลำคาญไม่เสีย
ทุกคนน้องเราก็ร้อนเหมือนเราเราก็เลยทำให้น้องเลย นี่ของเราจะแห้งแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเราเหลือน้ำตั้งเยอะดูสิ ดูเหลือเท่านี้เนี่ย
ฟ้า โอ้โหน้ำอะไรเนี่ย
ก็น้ำกินนั่นแหละพี่เอามา
น้ำก็เย็นนิดหน่อย
อ้าทุกคนน้ำหก น้ำเย็นมากนะทุกคนเย็นเหมือนใส่น้ำแข็งเลยใส่น้ำแข็งหนึ่งพันก้อนนี่ อันนี้แช่ตู้เย็นสามชั่วโมงมันเลยเย็นหรอมั้ง ทุกคนดูเราจะบีบน้ำมาให้ดู
อย่าทำให้
เห็นไหม
เปรี้ยนนะเสื้อใหม่อะ
เปียกแล้ว ของพี่เปียกแล้ว คนเราขอนอนก่อนนะเราจะมาเปิดคลิปใหม่โอเคแต่เรายังไม่ปิดคลิปหรอกแต่ว่าจะนอนก่อนโอเคไหมไปนอนกัน แค่ขอเล่นโทรศัพท์หน่อย พอเรายังไม่นอนเรายังไม่หิวแต่น้องหิวแล้ว เรายังไม่หิวนอนนะแต่น้องเราหิวนอนอะ เล่นโทรศัพท์
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร
เล่นโทรศัพท์
มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ
ติ๊กตัก คนไปไป ไปติดตามช่องนี้หน่อย เนี่ยทุกคนไปติดตามช่องนี้หน่อยนะ ชื่อว่าน้องโมสามสิบเอ็ดนะเป็นรูปโปรไฟล์แบบเนี้ย ไปติดตามหน่อยนะ เดี๋ยว จากกันกันบอกว่าขอบคุณเด้อที่สู้คอยบางอย่าง ก่อนจากกันอยาก มาขอบคุณ
ฉันลงรักแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใคร
มีแค่คนเดียวครับ
ยกให้ทันใจไปเขาถ้าไม่บอกเขาไป
เช้าแล้วค่ะ
มีผมแล้วครับไม่ต้องมายุ่งออกไปไกลๆให้แต่ความ
ไฟแจ้ง
มองว่าเธอเป็นได้แต่ว่าฉัน
คืออย่าเปิดไฟดีพี่นอนไม่หลับนะ
พี่ น้ำหน่อย
ตอนนี้คุณสบายดีไหม
มัน น้ำหน่อย
อยู่กับเขาตรงนั้นเขาดูแลคนดีกับผมไหม เกมนี้ผมก็ยอมแพ้แต่ตอนที่มีคนอยู่ผมอยากทำให้คุณต้องงง
กินเด็ก
เขาเรียกว่าอมตะ กินคนแก่ตาเขาว่าสิเป็น
แก่กว่า
ไอ้ที่เจ็บก็เพราะ
กิน
ไอ้ที่เจ็บก็เพราะ
รู้อาจจะว่าที่คุณ
เจ็บก็เพราะพี่ที่มันเธอไม่รู้
โอเค
อะไรที่มันรู้ What should I do?
ไปครับ
Can you be
พูดเรื่องเขาด่าว่าหน้าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็น
แต่เบิ่งในตลอดเวลาว่ามีไผมา ส่องเบิ่งเรา
จะจะพอรู้จะจะพอ อืมตุ๊กตาเราเปียก
มีคนถามมาว่าทำไมพี่โตแล้วทำไมพี่ยังกอดตุ๊กตา
เอ้าใครจะไปถามได้พี่ไม่ได้ไลฟ์สดพี่เอาลง YouTube กูรักมึงไม่แพ้ใครมึงก็รักกูนะ มึงเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่ว่าจะกูจะ กูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงไม่แพ้
แบบว่า
ไอ้เราติดตามเขาเตะ
เออ
ติดตามอย่าง เมื่อไหร่สดเลยแล้วเดนนี่นี่
เอ้าเหรอ
อืม
คืออะไรได้
อมบงผู้ติดตามมันจะละ ลอยเอ๊ะเป็นพันละ
เดี๋ยวถ้าใครตื่นเราจะดูกล้องวงจรเลยดู
อยากเป็นไปไปอยากเป็นไปไป เพราะอยากได้แฟน โดด
น้องก็เซ็กซี่ น้องก็เซ็กซี่
น้องก็เซ็กซี่น้องก็น่ารักจับแต่เป็นเทปปี้
ลูก
เคยใหม่
มึงน่ารัก
นี้ได้ไหม อยากทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอ ไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากัน
ห้าเดือนผ่านไป
เห็นไหม พี่มันดึกแล้วนะ
เออเดี๋ยวพี่จะ แค่สองเอ้ยแค่สามทุ่มเอง มานี่ก่อน
พวกรอยดำ พวกรอยดำรอยสิวรอยแดงไขรูขุมขนกว้าง
ต้องซิปเตอร์ สบู่ซิตา
นี่ละ
เนื้อบางเบามากไม่เหนียว
เอาผ่าไอดิ
ไอตัวอยากเด็กทำไม
แต่ คนผ้าเราแห้งแล้วอะ เราต้องอันนี้กัน โอ้ โอ้ my god ทุกคน จากน้ำเยอะๆกลายเป็นน้ำน้อยแล้วเนี่ย คือเมื่อกี้มันหกใส่เสื้อเรา เปียกหมด เปียกตุ๊กตา เช็ดก่อนร้อนละนอนก่อนนะทุกคนนอนได้แล้วเนาะ
เดี๋ยว
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับคุณเฟิร์นเป็นแฟนออมครับ
คือป้าเขามาก่อกวนนะคะคุณเฟิร์น ใครก่อกวน ป้าป้อง หนูเฟิร์นป้าจะมาซื้อทอง ได้สิคะคุณป้า แล้วมีปัญหาอะไรเหรอคะ ก็หนูคนเนี้ย เขาหาว่าป้าเนี่ยมาก่อกวน เออคุณเฟิร์นรู้จักป้าคนนี้ด้วยเหรอคะ รู้จักสิ เนี่ยป้าป้องเจ้าของตลาดที่ใหญ่ที่สุดในลำลูกกาตึกแถวทั้งหมดนี้ก็ของเขานะ
คน
ไม่รู้จักฉัน
เมื่อกี้เขาขโมยทองใช่ไหม
ป้าไม่ได้พูดเล่น จะก่อกวนเหรอ พี่โฟนมาเอาหน้าป้าไปเร็ว
ไม่เอาแล้วนะ ออกไปเดี๋ยวนี้มาก่อกวนร้านแฟนผมเหรอ
โฟนจัดการเลยออกไปเลยไปเลย
เร็วๆเลย เชิญครับ
เขาเขา นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย คุณเฟิร์น
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
หมายความว่า ฉันไล่เธอออก แล้วก็อย่าลืมชดใช้ทองที่โดนขโมยไปด้วยนะ น้องคือที่หนึ่งมาใช้เขา
ใจไม่ใช่เสื้อผ้าที่สวมใส่ บางคนแต่งตัวดูดี มีภูมิฐาน แต่จิตใจ
อี
เมษา ตกลงว่ายอมให้มารีอยู่ด้วยแล้วใช่ไหม
โดน เราไป มันเป็นแม่สอง โอ้ย
ทางสะดวกละแดกอืมว่างตั้งนานไม่แดกแดกตอน
ใจเอ่ยก็ไม่ได้อยากมาเป็นเสือ
พี่สบายเนาะครับ
พี่ไหม
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นะ พี่อยากจะนอน นอนตักเธอสองแนบกายแอบเอียง
นี่เลยไฮยาดาครีมครีมบำรุงผิวหน้านะคะ บอกเลยว่าเนื้อ
เออเป็นให้
ให้อยู่นะ
Now stop and let your homeboy hit it. Now stop and let your homeboy hit it.
วิธีพับดาวอย่างง่าย ขั้นตอนแรกให้เราเอาปลายทางด้านขวา พับไขว้
อืม
โอ้โห ดูดิ ลำบากที่เลยไป
ก็มันหนักอะเดินไม่ได้
นี่มา
เอาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวไปซัก
คิดดิ
ขอบใจนะ
โอ้โห ดูดิ ลำบากที่เลยไป
ก็มันหนักอะเดินไม่ได้
เอาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวไปซัก
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรทำไมต้องรักไม่ต้องมา ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้
น้ำแข็ง
หน้าตาก็ว่าแย่แล้วนะแต่งตัวแย่เข้าไปใหญ่ มีหน้ามาเที่ยวพวกฉันอีกหัดส่องกระจกดูหน้าตัวเอง รีบไสหัวกลับไปร้องไห้ที่บ้าน
อืม
สนุกแบบนี้อย่าลืมกดใจเพื่อให้เป็นกำลังใจให้แก่กันนะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็มีคนถามเข้ามานะคะว่าเป็นหยังอันดากคือใหญ่แท้นะคะ <laughs> แต่ว่าที่จริงหนูได้ดากใหญ่ค่ะ แต่ว่าแบบยามขึ้นเวทีจั่งซี้แหมหนูร้องเพลงขึ้นเสียงสูงบัดนี้หนูย้านขี้หยอดค่ะ หนูก็เลยใส่แพมเพิร์สค่ะ
ตอนนี้นะคะสองเอ้ยสามทุ่มห้า
<laughs> นี่ทีมงานหนูก็ใส่เบิดเด้
ห้าสิบหกแล้ว
แบบ ใส่เบิดทุกคนเลยเด้อีหลีที่จริงเราไม่ได้ตูดใหญ่เลยนะทุกคนแล้วก็ใส่แพมเพิร์สหรือว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่บางงานนะคะ ทุกคน
สงสารเพื่อนมากๆ เพื่อนโดนแฟนบอกเลิกมาเพราะว่าเตี้ย เพื่อนเราสูง ร้อยห้าสิบสาม เพื่อนเราเสียใจมากร้องไห้หนักมากๆ มันทำให้เพื่อนเราเสียความมั่นใจมากเลย
แม่โทรศัพท์เรามา
ด้วยความ
ทั้งหมดฉันนั้นยกมันให้คุณไปคิดถึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ทั้งหมดฉันนั้นยกมันให้คุณไปคิดถึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปจับเสื้อเธอคงไม่ว่างเธอคงอยู่กับเพื่อนเธอเหมือนกรรไกรที่พร้อมจะตัดเชือกเธอทำฉันตายได้แต่ทำให้ฉันก็อักเลือดไอ้เหี้ยแม่งเจ็บชิบหายไอ้สัตว์กูแม่งทั้งหมดฉันนั้นยกมัน
เป็นไรอ่ะ มาดู โอ้
วันเกณฑ์ทหารแต่งตัวอย่างหล่อร้องไห้อย่างหมา
เดี๋ยวลงมานะ ไปถอดพัดลมก่อนร้อน
พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเถอะฟาเกมองหน้ามึงเสร็จเหมือนกับเพชรลอยกระลัดเอาความลับเพื่อนไปพูดเรื่องแบบนี้มึงถนัด
ดูค่ะ
เรียนมึงเยอะดีมึงคนเก็บเอาไปขัด
คนตอนนี้ค่ะ
พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเถอะฟาเกมองหน้ามึงเสร็จเหมือนกับแบบนี้มึงถนัดเรียนมึงเยอะดี
เราขอสต็อป